จากหนังสือ Bangkok Calendar ที่ออกเป็นรายปี ซึ่งรวบรวมข้อมูลและจัดทำโดยหมอแบรดเลย์ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ Bangkok Calendar ได้เริ่มออกฉบับปฐมฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง และได้ออกติดต่อกันเป็นเวลากว่า สิบห้า ปี ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ครั้งหนึ่งได้มีบทวิจารณ์พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ที่มีผลต่อสิทธิเสรีภาพของอาณาประชาราษฎรไทย และแสดงถึงความรุดหน้าอย่างใหญ่หลวงในประเทศสยามนี้ โดยมีใจความที่น่าสนใจตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันไม่เหมือนองค์ก่อนๆ ไม่มีพระราชประสงค์ให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินหลบซ่อนตัวเมื่อเสด็จพระราชดำเนินผ่าน แต่มีพระบรมราชานุญาตให้เข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างเปิดเผย ด้วยกริยาท่าทางที่สุภาพนอบน้อม ไม่แสดงความกระด้างกระเดื่อง และก่อความวุ่นวาย ซึ่งนอกจากชาวยุโรปแล้วจะยืนเฝ้าไม่ได้ ชาวสยามต้องคุกเข่าลง และยังโปรดพระราชทานอนุญาตให้มองหน้าพระเจ้าแผ่นดินตรงๆได้ โปรดการทอดพระเนตรใบหน้าของพวกเขา ทรงพอพระทัยให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินได้เข้าเฝ้าอย่างเปิดเผย แทนที่จะแอบซ่อนตัวตามประเพณีเก่าๆ แต่นั่นก็อาจทำให้พระมหากษัตริย์ทรงได้รับการประทุษร้ายจากพวกคิดการกบฏ ซึ่งถือโอกาสแทรกตัวเข้ามาท่ามกลางเหล่าราษฎรเหล่านั้นด้วยเช่นกัน และสุดท้ายนี้ นี่คือบทวิจารณ์พระบรมราชโองการของรัชกาลที่สี่ ถึงวิธีเข้าเฝ้าแหนที่หมอบัตเลมิชชันนารีฝรั่งได้ตีพิมพ์ความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาว่า สิทธิเสรีภาพอันเพียงเล็กน้อยในสังคมของยุคสมัยนั้น อาจจะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงอะไรบางอย่าง ที่อาจจะก่อปัญหาต่อพระเจ้าแผ่นดินได้ แต่ด้วยพระเมตตาอันกว้างขวาง บทวิจารณ์ถึงเรื่องที่พระองค์ทรงกระทำจึงได้ถูกตีพิมพ์ลงในบังคอกคาเลนดาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์